กลิ่นอะไร กลิ่นเหมือนขี้เต่าเมียข้าอ้าว
เมียข้าเขากลิ่นนี้
เป็นไงบ้างฉันใช้สมุนไพรกลิ่นส้มกลิ่นมะนาวแล้วก็กลิ่นลาเวนเดอร์ที่เอามาทำเป็นธูปหอมพอทหารได้กลิ่นก็หลับพลอยไปเลย <laughs> เอาพี่ตุ๊กติ๊กจะให้ทหารหลับแล้วพี่ดำมาหลับซะเองอะ
ขอเวลาสามนาที
ไม่ได้เดี๋ยวก็ช่วยไม่ทันหรอก
แต่แน่ใจนะว่าทหารมันหลับจริงอ่ะ หลับแน่นะ
เออมาจะลืมขึ้นเงินเดือนได้ด้วยนะพี่ยะค่ะ
โอ้ยไอ้เจ้าหมอนี่มันละเมอซะจนหัวใจจะวาย แล้วนี่จะรู้ได้ยังไงว่าห้องไหนเป็นของพระธิดากับพระโอรส
ไม่เห็นจะยากเลยนี่พี่
จะทำยังไงอ่ะ
ก็เดินไปตามทางสิ
ขอบใจที่บอกนะช่วยได้เยอะเลย
อ่านี่ไง เอ๊ะ ห้องขังห้องไหนห้อง วี ไอ พี
โอ้โหเวอร์ซะไม่เมีย
อ๋อเจอแล้วอยู่นี่ไงห้องนี้แน่ๆเลยอ่ะใช่แล้วพระธิดาต้องอยู่นี่
วังนี่มันทำอะไรแบบธรรมดาธรรมดาเหมือนคนอื่นก็มั่งไม่ได้หรือไงเนี่ย
รีบเข้าไปช่วยเถอะนะพี่อย่าพูดมากเลยพระธิดาหม่อมฉันมาช่วยแล้ว เร็วเข้าพี่เร็ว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  อ้าวอ้าว โถ่ พระโอรสกับพระธิดาหลับซะงั้นน่ะ
ฮะ น้าแสนปมน้าแสนปมมาช่วยเราแล้ว
อ๋อพระโอรส พระโอรสเป็นยังไงบ้างพระยาค่ะ
เจ้าชายไกรสิงห์จับเรากับแม่เป็นตัวประกันเพื่อจะยึดเมืองไตรตรึง
เร็วมากแต่ไม่ต้องห่วงพระยาค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันจะพาหนีเองไปกันเถอะพระธิดา พระธิดาไปกันเถอะ อ้าว โถ่เอ้ยรู้จักเดือดร้อนอะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ยฮะตื่น
แสนปมมาช่วยเราเหรอเนี่ย
เปล่ามาช่วยพระโอรสคนเดียวอ่ะอ๋ออ๋อไม่ใช่อย่างนั้นหรอกหม่อมฉันล้อเล่นก็มาช่วยหมดทุกคนนั่นแหละรีบหนีกันเถอะเร็วเข้าเดี๋ยวจะไม่ทันนะหม่อมฉันมาช่วยแล้วเร็ว
แล้วเสด็จแม่
ไปไปไปเร็วเข้าเร็วเข้า
จะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ฮะ
จ๋า
จะไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้หรอก
เราจะทำยังไงกันดีแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนี่สบาย
รวมพลังห้าสี
ทำไมเราต้องทำท่าแบบนี้ด้วยล่ะเนี่ย
เอ้าขู่มันไว้ก่อนไงล่ะพะยะค่ะเดี๋ยวพอหม่อมฉันบอกว่าลุยพระธิดาก็หยิบถุงที่อยู่ในกระเป๋านั่นขว้างมันเลยนะพะยะค่ะถุงทองใช้เล็บของเจ้าให้เป็นประโยชน์นะเอาละทีนี้ทุกคนพร้อมใช่ไหม
แล้วจะให้เราทำยังไงอะเนี่ย
พระโอรสก็วิ่งให้เร็วที่สุดเท่านั้นพอแล้วเอาละทีนี้ก็ลุยขว้างเลย
เยอะ อะไรเนี่ยโอ้ยแสบตาโอ้ย
ก็พริกป่นยังไงล่ะเป็นไงแสบดีไหม
โอ้ โอ้ยหน้าคนนะไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยว
อะไรอะไร
ว้ายว้าย
อะไรเนี่ย
ยายโอ้ตุ๊กแกตุ๊กแกไม่ชอบตุ๊กแกเลยวะกลัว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 ตุ๊กแก
จะไปไหนเจ้าเด็กบ้ามานี่สิ
ไม่มีทางจับได้หรอกนะ
มานี่ โอ้
เอาสินี่แน่
โอ้โห
ทุกคนเก่งมากดูสิเจ้าพวกนั้นจ๋อยไปเลย
เอาละจะมัวเสียเวลาอยู่เลยรีบหนีกันดีกว่านะ
เดี๋ยวสิแถมของสนุกสนุกให้อีกอย่างก็แล้วกัน
สนุกอีกอะ
อ่ะพี่เดาซิว่าฉันจะทำอะไรอ่ะ
นั่นดีทำไรอ่ะ
อืมเดี๋ยวก็รู้
จะทำอะไร
ดูสิ ต่อหน้าต่อตาเลย นี่นี่พวกมันหนีไปแล้วรีบตามมาเร็วเข้าเดี๋ยวตัดเงินเดือนพร้อมโบนัสซะเลยเร็ว
ได้พะยะค่ะเอาไป
วิ่งขวาไปก่อนเถอะ
โอ้โห
ดีจังเลย
อืม
สมน้ำหน้า
ไง เป็นยังไงบ้างล่ะพระโอรสรู้สึกยังไงอ่ะ
สนุกดีจังเลย
เออแต่เรื่องแบบนี้หม่อมฉันไม่ใคร่สนับสนุนนะพะยะค่ะ
อ้าวใช่เหนื่อยจะตายขนจะร่วงหรือเปล่าเนี่ยเหมียวนี่แล้วเราจะไปไหนกันต่อ
หม่อมฉันจะพาทั้งหมดไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครรบกวนเราได้อีกอ่ะพระธิดาท่านจะว่ายังไงอ่ะ
ก็แล้วแต่เจ้านะแสนปม
แหมคราวนี้มาแปลกนะไม่คัดค้านอะไรสักนิดเลย
ฮะ
นั่นสิผิดนิสัยพระธิดานั่นเนี่ยเหมียวดีจังงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะ
เออ
เออแสนปมจ้ะ
ฮะ เออ
ข้าขอบใจเจ้ามากเลยนะ
อุ๊ย ด้วยความเต็มใจเลยพะยะค่ะ ในที่สุดแสนปมก็ช่วยพระธิดาและพระโอรสให้รอดพ้นจากการจับกุมของเจ้าชายไกรสิงห์ได้สำเร็จ จากนี้ไปเราต้องมาช่วยกันลุ้นแล้วนะครับว่าแสนปมจะเอาชนะใจพระธิดาได้หรือไม่ในท้าวแสนปมตอนหน้าครับ
มองคน จงมองที่ความดี คนดีงดงามที่หัวใจ คนเรา เลือกเกิดกันไม่ได้ แต่เราเลือกได้ที่จะเป็นคนดี